สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กุ้งก็มารีวิวในการใช้กระเป๋าใบนี้นะคะ ที่ซื้อมาได้ เข้าปีที่2แล้วค่ะ ใช้น้องมันหนักมาก Proenza ใบนี้นะคะ ขนาด 19 ขนาดประมาณ 9 นิ้วอะค่ะ 9 นิ้วเนาะ การใช้งานนะคะ หลังจากที่ใช้มาแบบ ยาวนานสมบุกสมบันแล้วนะคะ ก็คือแบบ อันนี้ก็คือโดนแอลกอฮอล์นะคะสำหรับคนที่ใช้อยู่ระวังเลยนะคะ ระวังมากๆเลยช่วงนี้นะคะ ดู คือเป็นสีแบบ มันลอกเลยค่ะ ถึงหนังเลยนะคะ ลอกถึงหนังเลย อันนี้คือแบบ เสียใจมากเลยอะแต่ว่าก็แอบ ก็ไม่เป็นไรคือมันคุ้มอะถ้าเราได้ใช้คือมันคุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับอย่างอื่นก็ยังเหมือนเดิมปกติดีทนทานทนไม้ทนมือมาก ตอนแรกแบบแอบแบบว่าเฮ้ยแบบว่ามันจะใช้ดีไหมแบบ เฮ้ยมันแบบ ยังไงอะคือแบบว่าตอนที่ซื้อมาตอนแรกแบบก็ยังไม่แบบว้าวเท่าไหร่อะแต่พอเราเอามาใช้งานจริงๆอะคือแบบ สมบุกสมบันแล้วก็คุ้มราคาที่เราซื้อมาแล้วคือเราไม่เสียดายตังเลยที่เราซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบตอนแรกก็ยังแบบเฮ้ยจะคุ้มไหมจะใช้ยากไหมนู่นนี่นั่นกลายเป็นว่าไปไหนก็คือกุ้งอะใช้ใบนี้เป็นหลักประมาณ 70% เลยนะคะ ก็คือใช้น้องหนักมากนะคะ ใช้คุ้มมากๆนะคะ ก็คือตอนแรกว่าจะปล่อยเลยด้วยซ้ำว่าแบบใช้แล้วปล่อยดีไหมอะไรเงี้ยคือแบบก็เลยแบบไปเช็คราคาอีกอย่างนึงก็คือแบบเสียดายอะคือแบบใช้ดีแล้วแบบว่าราคามันตกแรงมากเพราะมันไม่ใช่แบรนด์ที่แบบว่าดังอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไม่ได้แบบว่าเป็นที่นิยมในตลาดแบบเท่าไหร่อะไรเงี้ยเหมือนพวก Chanel พวกอะไรอย่างงี้นะคะ พวก Chanel พวก Dior อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ถ้าเกี่ยวกับการใช้งานของ Proenza นะคะ รุ่นนี้นะคะ ก็คือคุ้มนะคะ ใครซื้อมาบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะ กุ้งแบบ มันใส่ของได้เยอะได้เยอะอ่ะกูว่าได้เยอะพอสมควรเลยแหละ อันนี้ก็คือกระเป๋าตังค์ก็คือแบบ กระเป๋ามันไม่ใช่กระเป๋าตังค์เนาะมันก็ไม่เชิงกระเป๋าตังค์ <laughs> นะคะ ก็คือแบบ คือใส่ได้เยอะมาก อันนี้คือ มารีวิวนะคะ คือว่ามัน จะพูดยังไงอ่ะ คือสำหรับเราก็คือมันใช้ดีอ่ะ แล้วมันก็คุ้มค่าในราคาที่ซื้อมา แล้วกุ้งก็คิดว่ากุ้งอยากได้ ใบต่อไปอีก ยังอยากได้อีก อยากมีทุกสีเลยด้วยซ้ำ เพราะว่าชอบมากหลงรักแบรนด์นี้มากๆ ยี่ห้อ รุ่นนี้ค่ะ มันทนอ่ะ มันใช้ไปได้ทุกที่ มันราคามันไม่ได้แรงมากจนแบบ เฮ้ยอะไรเงี้ยคิดเยอะอะไรเงี้ยถ้าเราซื้อมาแพงมากๆเราก็ไม่กล้าใช้สมบุกสมบันนะทุกคนมันก็เลยกลายเป็นเหมือนเราไม่คุ้มอ่ะถ้าเราซื้อมาแพงแล้วเราไม่ได้ใช้อ่ะเราจะเสียดายนะมีหลายใบมากเลยที่กุ้งซื้อมาแล้วแบบอย่างหลุยอ่ะกุ้งซื้อมาแบบราคาแบบ เกือบ 70,000น่ะ คือแบบแล้วแบบไม่กล้าใช้อ่ะกลัวน้องพังนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นเหมือนมันไม่คุ้มอ่ะอะไรเงี้ยก็อยู่ในตู้นะคะเก็บไว้ในตู้เหมือนเดิมแล้วก็จะมีกุชชี่ที่แบบซื้อมาแล้วแบบไม่กล้าใช้อะไรเงี้ยแบบกลัวแบบพังกลัวอะไรเงี้ย มันก็เลยมันเหมือนมันไม่คุ้มมันก็ไม่โอเคอ่ะแล้วมันก็มันดูคุณหนูมากมันไม่เข้ากับเรา แล้วเราใช้มาทำงานไม่ได้อะไรเงี้ยแต่อย่างใบเนี้ยก็คือถือใส่กับชุดทำงานอะไรเงี้ยคือมันก็สุภาพอ่ะมันก็ดูสุภาพอะไรเงี้ยค่ะก็คือชอบเนี่ยก็โดนรอยปากกาไปนะคะก็แบบแอบนอยอยู่แต่ก็เออไม่เป็นไรมันคุ้มมันใช้นะซื้อมาใช้งานอะไรเงี้ยเราไม่ได้คิดว่าเราจะขายต่ออะไรเงี้ย ส่วนหนังหนึ่งอะไรเงี้ยถ้าตัดไปตรงที่กุ้งทำเขาเรียกอะไรนะ ทำแอลกอฮอล์โดนไปอ่ะโดนหนังไปเงี้ยก็คือแบบถือว่าโอเคเลยถือว่าดีนะคะ ถือว่าโอเคอ่ะมากๆเลยก็ไม่มีจุดตรงไหน ที่มันแบบจุด ที่แบบว่ามี ข้อเสีย มากมายแต่ว่ากุ้งไม่รู้ว่าของคนอื่นเป็นเหมือนกันไหมอาจจะเป็นเพราะว่ากุ้งใช้งานหนักก็ได้ตรงนี้นะคะตรงหมุดตรงนี้ของกุ้งแอบหลุดไปนะคะอันนี้กุ้งซ่อมนะคะซื้อมาซ่อมนะคะทำเพิ่งซ่อมค่ะตัวแป๊ก คือตัวแป๊กที่มากับตัวมันเองอ่ะคือดีมากนะคะอย่างตัวนี้ก็คือแบบว่า ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็โอเคถือว่าโอเคนะคะ ก็ แล้วทีนี้ตัวนี้นะคะกุ้งก็จะกลายจะเป็นตัวข้างหลังก็จะเป็นตัวที่ใส่ของแล้วก็บัตรอะไรต่างๆกุ้งก็ยังเก็บไว้เหมือนเดิมนะคะเมื่อกี้พี่ที่ทำงานเข้ามา นะคะมาทักทายนะคะ ทักทายว่าคุยอยู่กับใครใช่ไหม นะคะก็แบบรีวิวแบบสดๆเลยนะคะไม่มีแบบ ไม่มีตรงไม่มีเตรียมอะไรเลยก็คืออยากรีวิวก็รีวิวไปเลยนะคะตัวนี้นะคะก็ สายเสยอะไรคือดีหมดอ่ะคือใช้งานดีมากอ่ะทุกคนแบบเราปลื้มมากเลยแล้วแบบ เนี่ยประมาณนี้ทุกคนมันน่ารักมากแล้วเราก็อยากได้อีกจริงเก็บตังค์ซื้ออีกก่อนนะ ตัวนี้ตัวที่ตอนที่เปิดตัวจะอยู่ที่ประมาณ 50,000 กว่าบาทแต่กุ้งซื้อตอนที่มันเหมือนกับว่าเขามีทรงมีเซลล์อะไรเงี้ยเขาก็เซลล์อยู่ที่29,000 35,000ประมาณนี้ค่ะแต่กุ้งได้มาประมาณนั้นนะคะประมาณ 29,000 หรือ 35,000 นี่แหละกุ้งไม่แน่ใจอะ จำไม่ได้นะคะร้านหิ้วนะคะ คือเขาลดราคานะคะรุ่นนี้มันก็จะเป็นรุ่นที่ รุ่นเก่ามาหน่อยเนาะรุ่นประมาณออกประมาณปี 2019 มั้งอาจจะก่อนหน้านั้นก็ได้นะ แต่หมายถึงว่าแบบเขาก็อัพมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยกุ้งก็เพิ่งไปเจอมานะคะ แล้วกุ้งก็อยากได้อีกนะคะ อยากได้เป็นมือสองก็ได้นะคะ ก็คือเดี๋ยวดูตามสภาพแล้วก็ราคาการใช้งานทั่วไป แต่ถามว่าที่กุ้งซื้อมาก็คือถือว่าคุ้มค่ะ ใช้คุ้มค่ามากๆ แล้วก็รักมากนะคะ กว่าจะได้มาเก็บตังค์อะไรอย่างนี้นะคะชอบความหนังความทนของเขา ใช้แบบสมบุกสมบันมาก การเย็บกันไม่มีแบบว่ายานงยาแนวอะไรคือปกติไม่มีลอกไม่มีอะไรนะ เท่าที่ใช้งานมานะคะ ก็ใช้งานได้ปกติดีนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กุ้งหน่อยนะ เป็นกำลังใจแล้วก็คอมเมนต์นะคะ ช่องกุ้งฝอย Channel ให้กุ้งด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรที่แบบว่ามันแบบ โอเค การใช้งานอะไรอย่างนี้นู่นนี่นี่นู่นนี่นั่นเป็นยังไงกำลังสนใจรุ่นนี้นี่นี่อยู่อะไรเงี้ยที่กุ้งรีวิวนะคะ ก็พยายามรีวิวตัวที่ ไม่ค่อยมีคนรีวิวนะคะ เพราะว่าอาจจะ ส่วนมากก็จะเป็นใบกระเป๋าแบบแพงๆหน่อยแต่ของกุ้งก็จะเป็นแบบรุ่นแบบราคาพอฟัง พอไหวอะไรอย่างนี้เนาะโอเคค่ะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ บ๊ายบาย